ทักทายพี่น้องตอนจะสายนะครับ กับช่องมาเลดนะครับเนาะ หลังจากพี่น้อง อำเภอเมืองนะครับเนาะแล้วจาก เข้าจากน้ำกันนี่แหละพี่น้อง อาชีพเสริมนะครับเนาะก็คือการปลูกยาล่ะพี่น้อง ควบคู่กับการทำนา เบี้ยยาพี่น้อง กำลังงาม ปลูกยาส่งโรงงานพี่น้องแถวอำเภอเมืองอำเภอศรีสมเด็จกับหลายๆอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะแล้วจากเขาเพิ่นก็ใส่ การปลูกยาล่ะพี่น้อง กำลังงามนะครับเนาะโอ้กว่าสิงามถึงขนาดนี้ผ่านขั้นตอนมากมายเลยพี่น้องขึ้นแปลง ยาฆ่าหญ้า ตอนสิมากาเนี่ยก็ พอดีกับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เทิงเกี่ยวข้าวเทิงมาเบิ่งแปลงยานะครับเนาะ ยาสูบครับ ส่วนแถวๆอำเภอเมือง อำเภอศรีสมเด็จ เพิ่นก็ยังปลูกยานะครับเนาะแต่ว่าหลาย ครอบครัวเพิ่นก็ มีเซาแหน่เนาะครับเนาะเพราะว่าการปลูกยานี่ มันผ่านขั้นตอนมากมายพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่งจุดเริ่มต้นนะครับก็คือ จักหน่อยก็เอาไปปลูกเดะพี่น้องเอาไปปลูก ตอนนี้ก็ นี่ล่ะ เบี้ยยานะครับเนาะ หลายคนก็เซานะครับเนาะเพราะว่ามันก็ เมื่อยล้าการเฮ็ดยามันผ่านขั้นตอนมากมายพี่น้องเอ้ย ไหนจะไปปลูกไหนจะไปเก็บใบไหนสิมาเสียบ กว่าสิงามให้ผ่านขั้นตอนรดน้ำ เล่นยา คือการฉีดยาล่ะครับถ้าบ่ฉีดยาจั่งซี้ หนอนมันจะหลายนะครับเนาะหนอนเจาะเจาะใบ เฮ็ดให้ หญ้าบ่งามเฮ็ดให้ใบหญ้าขาด ถ้าใบหญ้าบ่งามยามเราไปเสียบมันสิ มันก็บ่งามอีกล่ะครับมันก็บ่เป็นราคาอีกล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ยังจุดเริ่มต้นนี่ครับนี่แต่ว่ากว่าสิหญ้างามถึงขนาดนี้นี่โอ้ยเพิ่นเที่ยวมาหดเดะพี่น้อง เที่ยวมาหดเทิงเช้าเทิงแลง โอ้กว่าสิได้เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับอาชีพเสริม หลังจากที่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องชาวอำเภอเมือง อำเภอศรีสมเด็จแถวๆโซนหมู่นี้แหละครับเนาะกับ หลายๆอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ยังมีการปลูกยานะครับเนาะ ส่งโรงงาน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา แล้วจากข้าวก็ใช้อาชีพเสริมนี่แหละครับหลายๆหม้องหลายๆบ่อน หลายๆอำเภอก็ปลูก ยางพารา ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับเนาะแต่แถวๆหมู่บ้านหมู่ผมเนี่ยอำเภอเมืองแถวๆอำเภอศรีสมเด็จนี่ก็ นี่แหละครับ ปลูกยาสูบส่งโรงงานเพิ่งเริ่มล่ะครับพี่น้องเอ้ย ทางนำทุ่งนำท่าตอนนี้ก็พากันตัดต่อเฟียง เพื่อจะไถนาพรวนดินเฮ็ดให้ดินมันนี่ล่ะพี่น้อง ใกล้จะพอปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้า งามงามนะครับเนาะ แต่ก็ คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยกว่าสิงามถึงขนาดนี้ก็ผ่านขั้นตอนมากมายล่ะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอเมือง อำเภอศรีสมเด็จกับอำเภอต่างๆของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ยังมีการปลูกหญ้านะครับเนาะส่งโรงงานนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา ผ่านขั้นตอนจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนแหละครับ สู้ๆเด้อ